สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับปีมะเส็งนะครับ วันนี้นะฮะเป็นรายการใหม่ทางช่องของสมุยเคเบิลทีวีกับรายการเคเบิลพาไปนะครับเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปดูสิ่งที่ยังไม่เคยเห็นในเกาะสมุยว่าแล้วมีอะไรติดตามกันได้เลยกับสมุยเคเบิลพาไปครับ ตามมาเลยครับเคเบิลพาไปครับ ขณะนี้เรากำลังขับเข้าสู่ แม่น้ำซอยสามนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เรากำลังจะไป ถ่ายทำรายการให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับในวันนี้ดูซิว่าจะเป็นอะไร รอลุ้นกันแล้วกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับสถานที่ที่จะพามาให้ชมกันในวันนี้นะฮะนั่นก็คือฟาร์มเลี้ยงไก่ชนนั่นเองครับเป็นอย่างไรนั้นไปดูข้างด้านในกันเลยครับ บรรยากาศธรรมชาติมากเลยนะฮะเข้ามาเจอไก่ชนเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าของฟาร์มไก่ชนกันนะฮะอ่าพี่สวัสดีครับ กับพี่มินนะครับ อยากจะสอบถามพี่มินนะครับว่าฟาร์มเลี้ยงไก่ที่เนี่ยชื่อว่าฟาร์มอะไรครับ
ชื่อชื่อความโสดาราครับ
สอนนะที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่
เปิดมาสี่ห้าปีแล้วครับ
โอ้สี่ห้าปีโอ้โหสุดยอดเลยชื่อสอดารานี่เหมือนกับว่าเป็นการเอ่อคัดตัวดาราแสดงหรือเปล่า
รวมโสดารานี่รวมพรรคพวกรวมวัยรุ่นวัยรุ่นสมัยก่อนวัยรุ่น
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว เมื่อก่อนวัยรุ่นเป็นรวมโสดารา
<laughs> อ๋อครับครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปชมดาราประจำสอดาราที่นี่ว่าท่าทางลักษณะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้พี่มินพาไปนะครับ
ได้ได้ได้ครับได้
อ่าเชิญเลยครับ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ตัวนี้เลย
โอ้สวยพี่สวยสวย สวย ลักษณะดีมากเลยพี่
นี่ ดาราของฟาร์ม
อือหือ ลักษณะไก่ของไก่ชนที่ดีเนี่ยพี่เป็นเป็นยังไงครับ
ลักษณะที่ดีมันมันต้อง มีมีช่วงช่วงคอที่ยาวช่วงตัวที่ยาว
อืม
ขา แข็งแรง
ครับ
ขาใหญ่
ครับ
น้ำหนักน้ำหนักดี
อืม
น้ำหนักต้องดีมีความสมบูรณ์
ครับแล้วพันธุ์ของเขาเป็นพันธุ์อะไรอะครับ
นี่เขาเรียกพันพันไก่แจ้
พันธุ์ไก่แจ้เออจริงๆไก่แจ้มันตัวเล็กไม่ใช่เหรอพี่
ไก่แจ้โน่นมันเป็นไก่แจ้ ที่เขาเลี้ยงดูฮาม
อืม
แต่นี่เป็นสายพันธุ์ไก่แจ้ที่สำหรับไว้ชน
อืมครับ อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุก็ประมาณ ปีปีปีกว่าแล้ว
ก็ถือว่าอยู่ในรุ่นของ
กำลังดี
กำลังดีวัยรุ่นเลยกำลังกำลังกำลังชนเลย
ครับครับกำลังดีกำลังชนกำลังชน ครับผม
โอ้ ดูท่าทางเขาดุดันมากเลยหน้าตาคมเข้มเลยฮะโอเคเดี๋ยวคงจะต้องสอบถามพี่มินว่าขั้นตอนการเลือกการคัดการเพาะเลี้ยงการดูแลเป็นอย่างไรเดี๋ยวคงต้องให้พี่มินพาพวกเราไปดู
ได้ได้
นะครับในวันนี้นะฮะโอเค โอ้ลูกไก่เต็มเลยพี่ลูกเจี๊ยบ โตแล้วก็มีนะฮะ เออ
ผสมไว้ผสมไว้รอรอรอ พอพอใหญ่กว่านี้สักนิดก็แยกเอาไปใส่คอกใหญ่อีกคอกหนึ่งคอกสำหรับลูกไก่ไว้สำหรับ คัด ให้มันสมบูรณ์
อ๋อครับ
ได้กินเอาไปแยกไว้อยู่แต่ลูกแม่นี่เอาไว้ออกเอาไว้ผสมใหม่อีก
ครับ ก็คือตอนแรกช่วงแรกนี่เอาให้ลูกอยู่กับแม่มันสักพักหนึ่งก่อน
ครับครับไอ้อยู่ให้ลูกมันกล้าก่อนสมบูรณ์ ให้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 แม่เลี้ยงสักสองสามเดือนสองเดือน
อ๋อประมาณสองสามเดือนรอระยะเวลาจากลูกตัวเหลืองๆให้ขึ้นขนแข็งๆก่อน
ครับ รอ ครับ ครับให้ให้ให้อยู่ลักษณะนี้
ออกสีอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ครับเป็นสีแบบออกแบบนี้แล้วหรือแบบนี้
อ๋ออันนี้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 กี่เดือนฮะ
นี่ก็ประมาณสองเดือน
อันนี้ใหญ่กว่านี้อันนี้เล็กกว่าอ่า
ครับ ครับ
พอหลังจากนั้นก็
จากนั้นก็เอาไป
แยกแม่ออกไปแล้วก็
แยกแม่ออกไปเลือกตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
พาไปปล่อยปล่อยสถานที่สำหรับ ไว้ บำรุงร่างกายให้กิน
เป็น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 คอกเล็กอ๋อคอกใหญ่กว่านี้อ๋อ
เป็นคอกใหญ่ ใหญ่คอกใหญ่คอกเป็นคอกพยาบาลอีกคอกหนึ่ง
อ๋อครับครับ
ไว้ พอพอให้มันใหญ่อยู่ในโน้นมันไม่มันมันได้กินสมบูรณ์
อืม อืมครับครับ
มีมีปลา มีอาหารมีของหลายๆอย่างให้มันกินได้มันได้สมบูรณ์
จากตรงนี้ฟักเป็นตัวสองสามเดือนพอแยกจากแม่ไปอยู่ตรงนู้นเนี่ยประมาณระยะเวลาในการที่จะให้ตัวโตเต็มที่เนี่ย
ครับ
พอที่จะพามาฝึกได้เนี่ยอีกกี่เดือนครับ
ก็รวมอายุก็ประมาณเก้าเดือน
เก้าเดือน
เก้าเดือนก็
ก็คือตรงนี้ด้วยสามเดือนตรงนู้นหกเดือน
ครับหกเดือน
อ๋อครับ คราวนี้ก็มาคัดอีกทีหนึ่ง
มาคัดอีกทีมาฝึกซ้อมอีกทีหนึ่ง
นะฮะ โอเคตรงนี้เดี๋ยวเรารู้แล้วว่าตรงนี้เป็น เพาะ
ครับ
ตัวอ่อนพูดง่ายๆตัวอ่อนสองสามเดือนประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูฟาร์มตรงนู้น
ครับ ครับ
ที่ว่าจะฝึกวัยรุ่นขึ้นมาอีกนิดนึง
ที่เก็บไว้รุ่นไว้
อ่า
แล้วค่อยเอามาฝึก
อ๋อโอเคแล้วเดี๋ยวรบกวนพี่พาไปดูเลยครับ
เดินยากหน่อยนะ เป็นป่าเป็นป่ามันเป็น
โอ้โห ผมจะรอดไหมเนี่ยวันนี้
ยาก สบาย ธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติสุดๆเลยนะฮะเดินเข้ามานี่เป็นสวนอันเนี้ยอันนี้ต้นอะไรพี่ผมไม่รู้จัก
บ้านที่ที่สมุยเขาเรียกต้นโพที่เขาทำทำข้าวต้มมัดกัน ที่เขาทำข้าวต้มมัดตอน
อ๋อ ต้นนี้เหรอโอ้
ข้าวต้มมัดอ่าน
ไม่ค่อยเห็นง่ายๆนะต้นพวกนี้
อ่านจักพระ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะ
ไม่ใช่ฮะไม่ค่อยมีต้นพวกนี้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไม่ค่อยเห็นแล้วจะกว้างไปไหมพี่ <laughs> ฟาร์มพี่กว้างกว้าง
มันมันก็สบายเลย
ครับ
มันสะดวกมันสบาย
อืมนี่แยกชัดเจนเลยนะฮะเป็นสัดเป็นส่วนชัดเจนเลย
จัดเป็นส่วน ไม่ไม่ไม่รบกวนชาวบ้าน
อ๋อครับ
เรื่องของแบบนี้ต้อง อยู่ให้พ้นชาวบ้าน
อืม
เดี๋ยวผมให้ให้ให้น้องเอาเข้าไปให้ข้างในแล้วดูตรงนี้ก็ได้นะ
ได้ครับได้ได้ คือระยะตรงตรงนี้เนี่ยก็คือไม่ต้องให้ไก่คุ้นกับคนมาก
ใช่ใช่มันมันมัน
ใช่ไหมฮะ
บางบางทีมันก็กลัว มันก็กลัวถ้า
อืม
พอเห็นคนเยอะๆมันก็นึกมันกลัวมันก็กลัวเหมือนกัน
ครับครับครับ
มันแหนมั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 นตื่นคนอะ
อ่ามันตื่นคนลักษณะนั้น
ใช่ใช่
ก็พูดง่ายว่าเลี้ยงมาเพื่อ งานเฉพาะกิจโดยเฉพาะเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่าประมาณนั้น ทีมงานของสอดารานะครับกำลัง ให้ข้าวเปลือกอยู่นะฮะเดี๋ยวเพื่อจะให้ น้องๆสอดาราออกมายนโฉมกันนะครับตรงนี้อ่ะเริ่มออกมากันละ นะออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้ว
ก็มีมีมีหลายตัวมีลูกอ่อนลูกไก่เล็กๆมั่ง
อืมอ่ะเริ่มออกมาแล้วฮะเริ่มออกมาแล้ว
ที่สถานแบบนี้มันสบาย ไก่ก็ไม่ไม่เจ็บไม่ป่วย
อืม
ทำวัคซีนทำอะไรไว้ก็ ลูกไก่มันอยู่สบาย
ครับโอ้ออกมาหลายตัวแล้วครับออกมาเยอะแยะเลย
เหมือน เหมือนคนนั่นแหละเหมือนคนนะถ้าสถานที่สบายก็ก็สบาย
อืม โอ้ตัวนั้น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 อะไรข้างๆมันเรียกว่าอะไรพี่
นี่เป็นแจ้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม
อ่าเนี่ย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 
อ่าตัวนี้ประเภทเดียวกันตัวเป็นประเภทเดียวเขาเรียกแจ้
อ๋อ เหมือนไก่ที่อยู่ข้างๆไอ้ไอ้ยากันยุงไหมอ่ะใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
สมัยก่อนนะเออเอออย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เออก่อนใช่
น่าอยู่ในโลโก้ยากันยุงเนี่ยอ๋อพันไก่
พวกนี้รอรอ รอประมาณอายุเก้าเดือนแล้วก็เอาไปเอาไป ฝึกซ้อมใหม่ได้แต่ช่วงนี้ช่วงนี้จะช่วงนี้จะน้อยนะเพราะว่าเพราะว่าไอ้
แต่
เมื่อก่อนมันจะเยอะกว่านี้แต่เดี๋ยวนี้ได้ผสมมาน้อยแล้วพ่อพันธุ์มันไม่ดีมันให้ลูกไม่ไม่เยอะ
อืม
แต่ก็ยังยังพอจะได้
แต่สวยแต่ยืนยันว่ามองภาพมองไปเนี่ยก็คือไก่แตกต่างจากไก่ที่เขาเลี้ยงตามบ้านทั่วๆไป
ใช่ใช่
นะสีสันดูสีคอดูลักษณะคอขาสีนี่แบ่งชัดเจน
ใช่ ใช่ใช่
นะแบ่งกันชัดเจนซึ่งตามถ้าเป็นไก่บ้านๆเนี่ยสีมันจะแบบคละคละแล้วก็ซีดๆหน่อย
ใช่นี่มันอยู่ที่มันอุดมสมบูรณ์อ่ะมันสมบูรณ์มันมีหญ้า
ครับ ก็พูดง่ายๆพี่ดูแลเป็นดาราคนหนึ่งเลยอะประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ต้องดูแลอย่างดี
อืม
ต้องดูไม่ขาดอาหารเข้ากินนี่ไม่ขาด
เดี๋ยวเอาแม่พันธุ์ลงมาด้วย
แม่พันธุ์ไม่เกี่ยวนี่แม่พันธุ์ไม่เกี่ยวแม่พันธุ์ปล่อยไว้ข้างนอกนี่ปล่อยแล้ว
อ๋อ
ตัวเมียเมียนี่จับเกงหมดเนี่ย
<laughs> ออกไปความว่าที่วัยรุ่นวัยรุ่นนี่คือเอามาใส่นี่พอมันโตเสร็จก็มีตัวมีตัวผู้ค้าค้ากัน
ใช่ ครับครับแล้วก็จับตัวเมียเนี่ยออก
อ๋อ อืม
ถ้าไม่ออกมันจะ มันจะแย่งกัน
อ่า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 เข้าใจแล้วฮะ
เหมือนผู้เหมือนคนนั่นแหละบ้าผู้หญิงมันก็ตีกันแหละ
อือฮะ เอา ชัดเจน หลังจากนี้แล้วนะฮะเอ่อ สู่ขั้นตอนในการที่เราคัดออกมา พอพี่คัดออกมาครบเวลาเก้าเดือน ไก่เริ่มโอเคแล้วเริ่มเริ่มจะมีความแข็งแรงเริ่มจะสามารถจะมาฝึกปือได้ หลังจากเนี้ยพี่เอาไปฝึกไปฝึกที่ไหนครับ
เอาไปฝึกที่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 ค่ายที่ซุ้ม ที่ที่นั่นแหละที่ ที่มีมีทำการที่ทำฝึกซ้อมเรียบร้อย
ที่ที่ปูพรมเมื่อกี้นี้
ใช่มีที่ปูพรมมีเหมือนที่ซ้อม
อ๋อ อืม
ที่ซ้อมก็ซ้อมดูว่า ใช้ได้ไหมร่างกายแข็งแรงไหม
ครับครับ
เลือกเอาตัวแข็งแรง
ครับ
ฝีปากดีๆไก่ชนดีๆใช่ไหม
อ่า อ่า
คัดเลือก
เลือกยังไงเอาอันดับแรกก่อนเลือกยังไงจากเนี้ยผมมองเงี้ยมองเงี้ย
ต้องเลือกตัวที่สมบูรณ์ก่อน
ผมมองแต่เอาผมเนี่ยผมมองเนี่ยผมมองเอาสีก่อนเลยผมชอบสีสด
ใช่ใช่แล้วแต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 ่สี
อ่า
อ่า สีสดตัวไหนสีสดดูร่างกายแข็งแรงกล้ากล้าไก่แล้ว
อ่า
อ่าเริ่มกล้าไก่แล้ว
คำว่ากล้าไก่นี่บางคนไม่เข้าใจ
คำว่ากล้าไก่นี่ก็เหมือนกับ ถ้าเป็นคนก็เริ่มสิบเจ็ดสิบแปดแล้ว
สังเกตง่ายๆว่าอ่าเวลากล้าไก่นี่คือมันจะชนกันบ่อย
คือขนอง มันจะไล่แล้วอ่ามันจะไล่แล้วมันจะไล่พวกลูกอ่อนๆลูกตัวเล็กๆกว่านี่มันจะไล่ตีแล้ว
ๆอ่าพูดง่ายๆมันให้หมอมองแล้วมองในเจ้าฟ้าเจ้าเจ้าถิ่นคอกนี้
ใช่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 
อ่า โอเคกล้าไก่อ่ะวันนี้ มีการซ้อมไหมพี่
มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีซ้อมให้ดูดีได้ได้
อ่าได้ได้นั้นเดี๋ยวเราตามไปดูการซ้อมไก่นะฮะซึ่งเป็นไก่ของสอดารานะครับฟาร์มสอดาราเนี่ยดูซิว่าการซ้อมจะเป็นอย่างไรพี่มินเราจะนำเสนอให้ดูกันวันนี้ครับตามไปเลยครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ลักษณะไก่ อายุประมาณเก้าเดือนแล้วอ่าเก้าเดือนแล้ว
เก้าเดือนเก้าเดือนครับเก้าเดือน
เคยเคยฝึกซ้อมกันบ้างแล้ว
ฝึกซ้อมมาเที่ยวหนึ่งแล้ว
ครับรู้สึกเขานิ่งมากเลยนะฮะเหมือนจะรู้งานเลย ประมาณนั้น ไอ้ที่พันที่ที่ขา
นี่นี่นี่ ป้องกันป้องกัน พวก ตรงเดือยตรงเดือยเก่าของมันป้องกันการช้ำครับครับครับ
ป้องกันการช้ำของเดือย
ที่โคนเดือยของมันมันมันช้ำมันอักเสบแล้วมันไม่มัน
อ๋อ
ถ้ามันอักเสบมันจะไม่กล้าตีแล้ว
ก็คือมันมันเจ็บ
มันมันเจ็บมันเจ็บใช่
อืมอืม เดือยนี่คือผู้ให้ค่าช้ำชาอักเสบนี่คือนาน
นานนาน
กว่าจะหายอ๋อ
นานกว่าจะหายกว่าจะหาย
ทำให้ไก่ขยาดไปด้วยประมาณนั้นอ๋อ
ใช่ใช่
อันนี้พี่พี่พี่มินเอาฟองน้ำ